สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
จิ๊ก เนาวรัตน์สั่งเสียคนดูแลไว้แล้ว ถ้าเกิดอะไรขึ้นห้ามทำสามสิ่งเด็ดขาด เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนางเอกรุ่นใหญ่ ระดับตำนานมากความสามารถสำหรับจิ๊ก เนาวรัตน์ที่ต้องบอกเลยว่าผลงานละครมีให้แฟนๆ ได้ติดตามอยู่เรื่อยๆล่าสุด จิ๊ก เนาวรัตน์ได้ออกมาเปิดใจในรายการคุยเซฟโชว์ถึงชีวิตบั้นปลายได้มีการสั่งเสียเอาไว้เรียบร้อยแล้ว โดยจิ๊ก เนาวรัตน์ได้เผยว่าถ้าในอนาคตเกิดอะไรขึ้นกับตัวเอง หากวันหนึ่งเจ็บไข้ได้ป่วย ได้สั่งเด็กที่สนิทที่ดูแลเอาไว้แล้วว่า ถ้าเป็นอะไรไปให้บอกหมอว่า ไม่ผ่า ไม่ปั๊ม ไม่เจาะ คืออย่าปั๊มหัวใจ อย่าผ่าสมอง และอย่าเจาะคอ ต้องให้ไปอย่างธรรมชาติ ไปอย่างนิ่งๆ เพราะหากมีการเจาะคอก็สื่อสารกับใครไม่ได้ ถ้าผ่าสมองก็ห้าสิบ ห้าสิบทุกคนวันหนึ่งก็ต้องตาย แต่ตนอยากตายอย่างไม่ทรมาน ไม่อยากติดเตียงเป็นภาระให้ลูกหลาน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ